ตัวใดครับ
บ่ฮู้ครับมันสิจำให้ดอก หมูแม่ไอ้นี่ตัวทึกมันตัวไล่ลองมันตัวเมียเอาออกสองแม่เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยว
ได้บักอันนี้บ่บักปูมัน บักฟอมัน
ฟอนเออ แม่นบ่
ทรงคืองามกว่าของลูกพี่วะ
เอามันแล้วแต่พันธุ์แต่ว่ามัน
อันนี้มันหนาแหลม
น่าแหลม ไอ้นี่มันถือว่าหมูป่ามันไอ้นี่มันถือว่าอ้วนเด้อแต่หมูป่าแท้นี่จังสิบ่มีมัน
แม่นหมูป่ามันอยู่ธรรมชาติมันสิบ่อันนี้
โอ้นี่เขาเอาใบไม้มาลงดีแท้
จังซี่ตัว เอาเฟืองลงอะไรตรงนี้ไว้แต่ใบไม้สิดีกว่า
บักหน้าแหลม อันนี้มันผสมหยังกันมันคือเป็นด่าง
อ๋อไอ้ ผสมกับไอ้เชือกเก่ามัน ไอ้นี่ล่ะไอ้ของแท้ก็จังซี่ก็มี
เดี๋ยวก็ดำ
พันธุ์ดำก็มีมันออกมาใหม่ๆจังซี่อยู่
บักห่านี่คือเหงาอัดลาดอยู่เลย
มันเปลี่ยนข้อหมูใหม่ซะซื้อมัน20,000
เอาเขาคือจับได้หัวหน้าตรวจ
เดี๋ยวเขาเจ้าของเขาสิเข้าดอก อันนี้ตัวผู้เนาะ เหลือตัวแม่มัน
บักไล่ๆ
ไล่ๆนี่แม่ที่ถือไล่ตัวที่เหลือ
นี่มีหำโอ้ตัวนั้นบ่เห็น
นายเอาตัวนั้นก็สองตัวเนี่ยตัวนี้ เป็นแม่เดียวกันนะ
โอ้บักห่าเห็นในปากกูแล่นอย่างเดียวบักปอบ <laughs> ไงใช่ไหมครับ
นี่นกพอพันธุ์
นี่ตัวนึง
โอ้ขังคอกไว้เลยตัวนี้ โอ้ยแต่เฮ็ดพ่อพันธุ์ดีใหญ่
บ่ ต้องเอาบอกพ่อพันธุ์ที่ให้มันร่องไอ้ใหญ่หลายก็ดีเรามีเชื้อแล้วมันผสมติด ที่ออกลูกหลายๆนะ แต่เพิ่ง
คอก
ทางกันคงไหม
กงมันน่ะกงใส่หมู
อืม
ยกสองคนบ่ขึ้นเลย
ว่า ที่อยากจะไปเปลี่ยนเพิ่นเนี่ย
อันนี้แม่มันบ่ตัวนี้
แม่มัน
เอาทับอีกแล้ว
มีลูกเหรอ
มีลูกแล้ว
เนี่ยลูกมันออกมาซ้ำนี่เหรอมันก็มีลูกเหรอ
มีออกทีหนึ่งจักตัว
คอกนี่นี่
ห้าตัว
เก้าโต
โอ้เก้าตัว
เอาไปเอาเด้อนี่ไปขายกินหมู่หัน ไปมอว่างหันกัน
เขากินตัวใหญ่ปานใดครับ
ซ้ำน่ะออกนม ตัดออกนม
พันนี้
ได้อยู่ ย่างขายแห่ง คนมีกำลังย่างขายเนี่ยได้ บ่หน่อยเลย
อืม
ได้บ่หน่อยเลย คัน
โอ้แต่บ่กินใหญ่รุ่นนี้
มา
โหดแต่วะ
พ่อเฒ่านี่ละ พ่อเฒ่าปล่อย เรียกว่ายิงนกคนนั้นมาโอ้ยไปยิงน้ำทงน้ำทาวเด้อ
โอ้
เอาใส่กระสอบแม่น่าบ่พี่
บ้านทางไหน
นะ
บ้านทางไหน
กระสอบตัว
ไม่พูดไหมครับ
อันนี้มันน้อยโพด
กินนี่เห็นว่าอะไรคอยแม่
วัดมาจับซอยลาวไหม วัดมาจับถุงไงนี่
ตัวนี้เอา
มาจับถุงนะ
เอาคือจับง่ายแหละ
มันชินกับผมไหมครับ
เออเราจับแบบ
แต่ว่าต้องคันนี้แม่ผมว่า
สบายสบายเลย
ไป
จับขาหลังเลยนะ
เอาดังๆนี่มีตัวแม่บ่คั่นหัวหน้า
ว่าบ่มีหรอกครับ รู้กันตัว
มันได้ว่ามันหำมัน
บัวไม่ใช่ครับ
อันนี้เด้หำมัน
เออตัวแม่
เอาละ ผู้นึงมายืนอยู่ท้ายรถกันยกขึ้นอยู่ไอ้นั่นโอ้เมื่อยเลยว่ะเช้านี้เช้าเมีย ฟาดป่านนี้สิได้เอาไปเฮ็ดปุ๋ยอันนี้พอหน่อยคุณแม่ตัวใหญ่ๆนี่
ผมออกเป็นรอบมือเลยปุ๋ยนี่
ว่า
ไปใส่นั่นนี่แหละบนโมดิฟายมันเลย อันบูรณาเลย
หัวหน้า ซอยผมแม่หนักเด้นี่
เว้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวจะพ่อใจเย็นก่อนไอ้นี่พอบ่จำเนี่ยคืออันนั้น
ว่า
นะ ตัวผู้คนนี้ตัวแม่ ครับนี่หำบ่ได้ส้มอยู่ส้มอยู่
เอาปลา อย่างเงี้ยอยู่หัน ไปเลี้ยงเบิ้งแถวมัน
ว่า เป็น แถวแล้วอยู่หั่น
แล้วผมเปิดถ่ายก่อน เราต้องมาถ่ายทองมันแหละ
ให้ทองมาพี่
แม่น
ให้ทองเราคุ้นเลย
ผูกปากเพื่อคุณได้บ่
อันนี้มัด อันนี้คือมัดใส่ทั้งนั้นพุ่นเลย
มีเสือกบ่ครับ
นี่ได้เสื้อกันเลย แนวก่ออยู่
มันกินน้ำมันคือกันแหละ
เออกิน
เขาเฮ็ด
น้ำก๊อกติเออใส่น้ำถังรถมันห่างออกได้ มันหาดูดมันเองเนาะพอรอแกแดงมันกัด